ต้องบอก
เอ เค แปดแปดเจ็ด
แล้วก็ซื้อยา
เอเอช อี ย่อมาจาก
เซ็นทรัลแล้วก็โรงแรม
มาเลเซีย AirAsia
อ๋อเหรอ
เอ เค แปดแปดเจ็ด ยังค้างอยู่ ยังค้าง ยังค้างอยู่ ยังค้างอยู่
ของป้าเนาก็ให้พรุ่งนี้อะไหม
ให้พรุ่งนี้ดู ยังค้าง เอ้ย
จะให้คืนนี้ก็ได้ แค่ขวดเดียว
เออ คนเดียว
แปดแปดเจ็ด
ให้ให้ป้าเนาไปก่อน
ขบวน แปดแปดเจ็ด
ของอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอา
เดี๋ยวหยุดดิ แฟคทอรี่ มาแฟคทอรี่
เพราะว่าเขาต้องมองอ๋อได้เฉพาะพี่สาวไงนึกออกไหม
วันนี้ ได้เฉพาะ เรา
คนอื่นไม่ได้
มาถึงแล้ว ใช่แล้วครับผม H E
ขำพ่อว่า
เก้า M
กูเดินบูม บูมมาหาเพื่อนแล้วกูไม่ไม่ลงมาแล้ว
A H E
<laughs> พ่อบอก
U D
ดูดูมาหาเพื่อนไม่ลงมาแล้ว
สอง นี่ ตามหน้าแม่ตามแม่ย่า ให้เจอ มันอยู่ตรงไหน โอ้
อ๋อนี่มันไปทางมหาลัยใบนี่หว่าบางปะอิน
บางอิน อยู่ที่บางปะอินครับผม
ใช่แล้ว
บางใหญ่บางปะอิน
ไปอยุธยานี่เอง
อยุธยาครับผม
วงแหวน เมื่อก่อนเรามา
เรามาถึง
เราไป เชียงใหม่เชียงรายเราก็ผ่าน
เชียงราย
แต่ไม่ได้
เชียงใหม่เชียงรายครับผม
แต่แต่ตอนนั้นเรา
ลำปาง
ออกตอนเช้า
พะเยา อุตรดิตถ์พิษณุโลก
แต่ไม่ออกหกโมงเช้า
โลก
หกโมงจริง
เย็น
หกโมงเคลื่อนล้อ
หกโมงครึ่งรอบ
สรุปหกโมงกว่าเรามาเร็วกว่านะพ่อเนาะ
จบแล้วจะไปไหน
ลุงแหลมคิดว่าเราจะช้ามั้ง
แหลม
เสียใจ เรามาทัน
โอ้มาทางไหน
แต่พอลุงแหลมว่าออกหกโมงเช้านะ
เอ้ย
กู bye bye ลูกกลับเลยกลับเลยกลับโรงแรมเลยอ่ะกินข้าวเสร็จกลับโรงแรมเลยอ่ะ
ไปไป เอ้ย
ตัวใครตัวมันอ่ะ
ตัวใครตัวมัน
ตกใจอ่ะ
นั่นน่าช้ามาก
แล้วสงสัยน้องมันด้วยต้องให้มันไปนอนพี่ว่าไหมเนาะ เราเห็นว่ามันขับมาไปทัวร์ไปรถ
ตัวไหม
เนี่ยเขาเหมารถมันไปนะ
มันไม่ไป
ขับตั้งแต่
มันไม่ไป
ไหนวะ วันว่า โอ้
ไม่ไป
เนี่ย ยี่สิบชั่วโมงอ่ะเฮ้ย
นี่ เงินเพื่อเราอ้าย
ได้ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยว
นี่
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่ติดเนี้ย
เกือบอ่ะขับตั้งแต่ เที่ยงวัน
อยู่นี่
ไม่ขับตั้งแต่หัว จะไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วเดี๋ยวไปคำนวณให้ดูว่ามัน
โอ้โห ไปเลย
มันเขียนว่าอะไร